สวัสดีทุกท่านผม
ไอ้สัตว์บทกู
ยิน
เออไม่ต้องพูดหรอกมีคนเปิดคลิปไปแล้วไปไป
ว้าว
ไอ้ปืนกูหายเอามาละ
ยังไม่มาเลยเนี่ยเฮ้ยรีบ
ไอ้ปืนกูหาย เอ้าอ๋อมาแล้วมาแล้ว
ดีดี
ปืนกูหาย
ฉันสู้อย่างสมสมศักดิ์ศรี
ปืนกูหาย ไอ้สัตว์ใครเนียนตดวะไอ้ไอ้เหี้ยใครเนียนตดวะไอ้เหี้ยตดตรงนี้เลยไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
ไอ้เหี้ยตดเงียบเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้บอก
อย่างเหี้ยเลย
ไอ้บอกบอกให้มันนะ
ฮะ
ฮะ ไอ้เหี้ยบูนั่งอยู่หน้าประตูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบูบักไอ้เหี้ย
เอาไอ้เชี่ยบรูน ปูเข้ามาเลย
อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม
เอ้ย เริ่มต้นนะไอ้สัตว์
เริ่มต้นใหม่เรียบร้อย
ยิงดิยิงดิเราเหี้ยยิงดิเรายิงยิงเหี้ยเลยนะ
อ่ะยิงตายิงเลยนะ
ว่าคุณเยอะ
ยิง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 
เวตาย
ไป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 
เดี๋ยว
ไปไปใช้เบิร์ดน้ำแข็งแล้ววะกูใช้เปลี่ยนใช้เบิร์ดน้ำแข็งแล้ว
ไปไป
ไอ้เหี้ยมันโกงยังวะ
เฮ้ยเหี้ย เอาล้าง
เฮ้ยไปข้างบนข้างบน
ล้าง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 บ้านเหรอ
บนบนบน
มันคือว่าล้างทำไมไม่คิดว่าเคลียร์วะ โอ้ ขอปืนกูฮ่า
อ้าวกูไม่ได้เลย
อ้าวปืนกู
เป็นพวกใครน่าสนใจ
ควายควายไม่ได้แดกหรอกเฮ้ยเหี้ย ปืนปืนกดเข้าไปเรียกกูเด็
กูใช้เวทดีกว่า
ลากหัวลูกซอง
กูใช้เวทไกลๆดีกว่าวะไม่อยากแตก
เฮ้ยปืนซองลูกซองยิงทะลุได้
เฮ้ยใครใครคือหมายเลขสี่วะ
พูดแล้วก็เศร้า
ไอ้วินแน่นอนเลย
ไอวินเนี่ยไอวินก็คือไอวินก็มึง
ใช้ ใช้กระทาไม้กวาด
อืมเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ดรีม
เยอะไปสัตว์เยอะไปเฮ้ยลูกซองยิงทะลุ
เชื่อกูน้ำน้ำแข็งช่วยได้นะเชื่อกู
สอยเลย สอยตามรู
เชื่อกูน้ำแข็งช่วยได้
สอยตามรู
น้ำแข็งใส
สอยตามรู สอยตามรูยิงปืนบิวยิงไม่ทะลุอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ไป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 ใช่บินใช่บิน
รากหัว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 เฮ้ยโอ้โหเยอะเกิน
ใคร ใครเบอร์สองอะ
ไม่รู้อ่ะกูเอง
เรียบร้อยมานากูหมด
ตายไหมอ่ะ
เฮ้ยกูอยากได้ดาบคเลนว่ะ
ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยมึงคุ้มกันไอ้วินได้ยินแม่งตายอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยของ
กูต้องได้กูต้องได้กูต้องได้
อ้าวเหี้ย
เห็นเอ้าประตูหาย ไอ้สัตว์มึงเก็บมาแล้วของนั้นอ่ะ
หลอนนี่เหี้ยหลอนนะ
หลอนดิไอ้สัตว์แม่งพากูหลอนไอ้เหี้ยแม่งเก็บไปแล้วมึงจะพากลับไปห้องเดิมเพื่ออะไรเนี่ย
พากูไปแดกเฮ้ยไอ้เหี้ยฉลาม
โอ้โหรถแม่งผ่านไปผ่านมาเสียเข้าคลิปหมดเลยไอ้เหี้ยช่างแม่ง
ไหนวะฉลาม
นั่นแหละเห็นแล้วล่ะตายละ
เพื่อคนดูคนดูต้องเข้าใจ
เฮ้ยฉลามเฮ้ยน้องน้องไงวะวะ
โอ้ยเยอะไป ไอ้เหี้ย ปัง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 
น้ำแข็ง
เฮ้ยรูปรูปรูปแม่งเลยอย่าเอาให้หมดเคลียร์หมด
เฮ้ยเออใครใครเป็นสตาร์บูสตรีมมันนะ
กูว่าเดี๋ยวโดนมอสตบตายอ่ะเฮ้ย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 เยอะไปเยอะไป เยอะตรงไหนวะเหี้ยแม่ง
วันนี้กูใส่โค้ดมาเต็มเลย
เฮ้ยของอืม
นะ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 
ของเหี้ยมันเก็บไปแล้วมึงอย่าหลอน
หาไม่ไปตรงเรื่องเกิด
เข้าประตู
อืมกดเลย
ไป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 
ไปเข้าเลย
นี่เกียดเดินแม่
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เลือกอ่านเอา
สีเขียวสีเขียวคนดันเอ้ยสีเขียว
อันแรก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 เลย
กดดิ
มึงไม่ต้องอ่านมึงหัดจำรูปแล้วก็ใส่เข้าไป
ไม่ไว้ต้องอ่านเลยฝึกทักษะการอ่านภาษาไทย
กูเน้นเน้นความไวเลยกูไม่สนแล้วกูไม่ฟังได้
ฉลาด
ไป เอาเฮียปืนหายอะ
ไปแล้วเพิ่งเลยเพิ่งไป
อ้าวลูกซองโผล่ขึ้นมา
ไปเชี่ยรอก่อน
มึงทำเฮีย
บูไปขอซื้อได้ปะ
เฮ้ยเปลี่ยน ขอเสื้อก่อน
พี่ไม่มีปืนเลยนะ
ไอเฮียวินแม่ไอเฮียวินมันไม่มีมานานแม่งนั่งเงียบไปเฮียด้วย
ขอเสื้อก่อน เอ๊ะ
เอ้ยมานั่งหมดเลย
เย่ซื้อได้มากเลยเย่ซื้อได้
ลูให้หมดลูให้หมดเลยกูรู้เฮ้ยมันง้างขนูฟิโลซันไม่โดนกูเลยงู
เงียบเหี้ยแล้วแบตกูจะหมดแล้วนะ
ลากหัวไอ้สัตว์หัวแบตหนึ่ง
มึงแบตกากจังวะ
ไอ้สัตว์มึงดูแบตกูดิไอ้สัตว์แบตกูเหลือเก้าในไอ้เหี้ย
จากเหี้ยอะไรกูไม่ได้ชาร์จจะบ้า
แบตเท่าไหร่
แบบกูละหก
แบตกูเหรอ
กูเหลือเก้า
กูละหก
เหลือสามสิบห้า
ไอ้สัตว์แต่ละคนแบตแบตเหลือไม่ถึง
ของกูเหลือสามสิบห้า
ไม่ถึงสิบด้วยซ้ำ
กูสามสิบห้า
ไอ้เหี้ยนี่แอบแอบชาร์จมาดีกูรู้
กูไม่ได้ใช้ตั้งแต่ตอนเอ้ยกูจะแตก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เต็มร้อยกูยังไม่พูดเยอะเลย
ไอ้สัตว์แล้วโกหกนี่ว่าแบตเหลือแบตบอกแบตน้อย
ไอ้เหี้ยละ
เฮ้ยสี่คนสี่คน
เหลือสิบสี่
เฮ้ยแต่ห้ามแย่งปืนนะคอยอย่าอย่าไอ้วินรอมึงคนเดียวนะ
กูอยู่นี่
เฮ้ยรอใครวะ
กูเอง
ไอ้บู เฮ้ยแต่ว่าต้องดูอย่าเพิ่งเลือกคนเอ้ยแต่อย่าเพิ่งเลือกตามใจชอบกันนะเว้ยอย่าเพิ่งเลือก
ใครยังไม่เหยียบเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยกูขอปืนนั้น
แม่เอ้ยปืน
กูขออันนี้แล้วกัน
อ่ะแย่งปืนกูอีกอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
กูอยากได้
เฮ้ยนี่คืออะไร
อ่ะแย่งปืนกูอีกเออเออ
นะ
ศูนย์
ดีไอ้เหี้ยแย่งปืนกูคุย
หวยหวย
หวยกูหวย
อะไรมึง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 หยิบใช้เองเชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
เอ้ยไฟใครมันเล่นไฟอะไรแถวนี้วะ
เนี่ย
กูได้ปืนเกลลิง
เอ้ยมึงคิดไงกับการเหลือแต่ปืนพกให้กูวะ
เฮ้ยเอาโหรีบเข้าเกิน
เอาไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เอาปืน ใครรีบวะ
กูไม่รู้กูไม่เอาแล้วเขาอ่ะ
ไอวินไอวินไอวินชัวร์เลยวินชัวร์เลย
กูวิ่งตามกูเลยจะวิ่งตามพี่พี่วิน
กูยังไม่ได้เอาปืนไอ้เหี้ยวินแน่เลย
ไอ้เหี้ยเรายังอยู่นี่อยู่เลยนะ
กูวิ่งตามพี่วินมา
เอาใครไอ้เบสปะ
กูจะลงมาด้านล่าง
กูกูกูวิ่งกูวิ่งตามพี่
เอา แล้วเข้าห้องได้ไงแล้วใครต้องเข้าอ่ะเฮ้ย
กูกูวิ่งตามกูวิ่งกู
ไอวินชัวร์ไอวินชัวร์
เอาไอ้
วิ่ง
อยู่ห้องอยู่ห้องนั่นอยู่ห้องนั่น
สัตว์จังหวะนี้โคนันต้องมาแล้วไอ้เหี้ยโคนันต้องมาแล้วเฮ้ยใครเข้าห้องคนแรกไอ้เหี้ย
อื
กูวิ่งกูวิ่งอ่ะกูวิ่งตามหลังพี่วินอ่ะ
มอืมอืม
มานาหมดจบเลย
กูว่าไอ้เหี้ยเบสแน่เลยแม่งจะเดินมาข้างล่าง
จบกัน
วาดูนี่นะกูจะไปห้องนี้
แล้วมันแล้วเข้าห้องนี้ใครเข้าวะ
ไม่รู้กูจะไปห้องเอ้ยอย่าเพิ่งกดดิใช่
ไปไปไปกดกดกด
มึงจะรีบไปไหนปืนกูยังไม่ได้หยิบ
เย้โอเคพร้อมแล้ว
เออ ไม่เอาปืนนี้เอาปืนไรเฟิลเออไป
ไปเข้าเลย มึงดูก็ดูดู
ไป
skin กูน่ารักแน่นอนเลย
ไม่มีทาง
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ไอ้นางโง่ เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยได้ไอ้สัตว์
เสือ
เออไม่เข้าใจ
เสือกูน่ารักก็ยังไปแต่โอ้โหรีบเกิน
เข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ได้กูจะ
รากหัวเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหปืนโคตรช้าเลยไอ้เหี้ยไม่แต่แรงนะ
เอามาเลยยิงมัน
ลากหัวมึงทำอะไรละบูไอ้เหี้ยนี่นั่งเฉยๆไอ้สัตว์
งำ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 
อะไรกูยิงมึงเห็นปืนไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่กวาดเฮ้ยโอ้โห
เห็น อิว
ใครทำเหี้ยวะนะ
กูเอง
เอ้ยมึงอย่ามึงอย่าโดนไอ้บอลน้ำเหี้ยนี่แดกแดกปืนไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปไปชั้นล่างไปชั้นล่างก่อน
ชั้นบนนี่แหละ ใช่ละอะไรวะมาดิ
ดูก่อนดิอ๋อบ่อย
โอ้โหกูเข้าเลยแล้วกัน
ไปเลย
ปับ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 งับไอ้เหี้ยทำทำให้เสียงปืนเอง
ไป
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ โอ้เครื่องกูกระตุกไอ้เหี้ย
คือกูเอาไปเรื่อยกูไม่ได้
เอามาเลยสตาร์บอสตีม
กู กูไม่ได้เอาสายฟ้ามา
เออเข้ามาเลยต้องเร็วกว่านี้
ชื่อ
ตาย
เหี้ยจริงๆกูว่าคลิปแม่งเสียงน่าจะดังน่าดู
เอ้า
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ Starburst Stream อืมอืมอืม
คือเอาคราวนี้กูกูควรเอาสายฟ้ามา
เพื่อ
ก็น้ำแข็งมาทำไมไม่รู้รู้มึงก็รีบกดกันอะ
ไม่รู้ ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะกูใช้เป็นเนดีแล้ว
ไอสัตว์โยเยเฮ้ยใครเอาปืนพกกูไปวะดิปืนพก
โยเย
ไอ้โยเยกู
โยเยโยเย
โยเยเออขอฟาดหัวทีเดียว
โยเยใครว่าใครอยากได้มึง
ขอลากหัวหน่อยฟาดหัวฟาดหัวฟาดหัวพวกมึงบุบเลยนะเว้ย
อ่า โยเยค่ะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ
เอาปืนใช่กูปืน
มึงต้องเรียกหรอกมาสักอย่างเถอะรำคาญ
ไม่ต้องอ่านหรอกไอ้สัตว์ ช้าๆไอ้ชีวิตกู
ยิบอ่านไม่อ่านวะ
กูได้ปืนเหี้ย
ไอ้
เฮ้ย
อะไรวะ
สัส
บัวไปแล้วกูขอครั้งนี้ครั้งนี้กูขอตู้
เอ้ ย ขอฟาดหัวได้ไหมฮะ ฮะขอฟาดหัวได้ปะ
ขอขอดินเนลูน
ขอฟาดหัวหน่อย
เฮ้ยกูยังไม่ได้ซื้ออะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปทำเฮียน่ะ กูเข้าไปทำเฮียน่ะ
กูซื้อของไอ้เหี้ย
เวน
กูหามา
เวน
ไอ้กูหาตัวเองไม่เจอนี่นี่
นา
เอาไอ้เหี้ยว้า
ไอ้สัตว์ดิ
กูน่าจะบัวไม่ได้นะ
ไอ้
เฮียดิ
กูนายจะแทงเข้าก่อน
เอาใครฆ่ากูอยู่เฉยๆอะ
กูอยู่ห้องบนแล้วกูได้ปืนด้วยขยะเลย
เอาไอ้สัตว์มึงโคนนั้นหลายช็อตจังวะไอ้เฮียแม่งหาไม่เจอที
เฮ้ยไอ้ข้างข้างบนกูมีปืนปืนนะเอาป่าวะ
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ใครแอบอัพวะ โอ้
เอาป่ะเอาป่ะ
มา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 
โอ้โหมานาหมดกูเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรกูดูกูกูใช้สามอันนี้ว่ะลืมลืม
บ่อน้ำนี่น่าจะช่วยกูได้
อย่า
สามอันสามอันกูได้ไปแล้ว
อย่า
เวน ไปแล้ว
โอเค
ปืนหาย
เฮ้ยไอวินใช้ปืนโกงไอ้เหี้ยนั่นน่ะปืนเหี้ยนั่นน่ะ
ปืนหาย
ไม่ปืนไอ้เหี้ยนี่มันใช้ปืนกลไอ้เหี้ยปืนกลมือโคตรแรงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอลากหัวหน่อย
แรงแต่มานากูไม่มีนี่ก็ไม่เอานะไอ้เหี้ย
ไอ้ควายบอกให้ไปเติมมานาแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยจ้ากูเก็บได้กูเก็บ
กูจนมานาว่ะไอ้เหี้ย
เอากูใช้หนึ่งดีกว่าติวติวติว
ลากหัวลากหัวลากหัวขอลากหัวหน่อยโอ้ยเหี้ยเลือดจะหมดเลยเกาะ
กูช่วยอยู่
ใบว่าสิตะปู
เกาะเหลือสี่นี่หว่า
ปัตตลาวแล้วก็ตีตูด
แล้วตรงนี้สอง
เอ้ยกูกูกูไม่ใช้มานาแต่กูมีมานาเต็มสองร้อย
เอาปืนกูใครแย่งไปอีกแล้วอ่ะ
อะไรกูชอบตัวนี้
ไม่รู้
ใครเอาไปปืนไปอีกอ่ะเวน
ทอมสัน ทอมสันทอมสัน
มึงเป็นเหี้ยอะไรเรียกกูจังเลยหัวร้อนแล้วนะ
ทอมสัน
มึงมึงเอาปืนไปเยอะนะ
มึงฟังที่เอเบดพูดนะใครดีใครได้
กูกูกูใช้ทอมสันเลย
เป็นเชี่ยอะไรกันเนี่ย
กูใช้ทอมสัน
เหี้ย
ดูดิเอ้ยนักเวทบ้านใครใช้ใช้ทอมสันมึงดูดิ
โอ้แล้วเหลือหนึ่ง
นักเวทผู้ป่าเถื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมานากูหมดกูจน
ดูดิ
ไอสัตว์บาทหลวงผู้เกี้ยวกาดไอ้เหี้ยเวทไง ไอ้เหี้ยบาทหลวงผู้เกี้ยวกาดไอ้ขอดูหน้าบาทหลวงไอ้ ไอ้เวทขอดูหน้าบาทหลวงนี่ บาทหลวงผู้เกี้ยวกาด
นี่เลยคนดูยังรัง
เอ้ยไอ้เหี้ยบ่อน้ำเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาค้อนทุบแม่ง
เข้าไม้งูสตาร์เบิร์สตี
ต้องเลยไอ้ควายเหี้ยไอ้เหี้ยบาทหลวงแตก บาทหลวงแตก
เราต้องไว้อะไรกับบาทหลวงก่อน
จงจงฟังคำนี้เว้ย
บาทหลวงแตก
กูจะใช้เวทดีกว่ากู
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
บาทหลวงแตกไอ้เหี้ยได้แค่มองอยากลอง
เราต้องไว้อะไรกับบาทหลวง
ฮับฮบฮบหลบแบบดิจิตอล
สักที ได้แค่มองอยากลองสักที เฉียบ
ไปไปออก
เฮ้ย
อ๋อแล้วแล้วแล้วปืนกูไปแล้วน่ะมีต้นออก
ชิบหาย เดี๋ยวปืนเดี๋ยวกูว่ามีมีคนเอาปืนหาย
เฮ้ยกูมีต้นออกมาด้วย
เดี๋ยวกูว่าไอ้เหี้ยแล้ววะนะ เด็ก
มา
เขายังเขายัง
ไอ้แข่งอ่ะหนึ่งสองไอ้สัตว์
กูชนะ
เฮ้ย
แล้วปืนกูมา
คนคนคนนี้น่าคุ้นๆนะเว้ย
ให้กูเข้าเลยเด้อ
เฮ้ยมึงว่าคนนี้น่า
เฮ้ย
เข้าเลยเข้าเลย
คุ้นๆนะ
อะไร
เอาไอ้สัตว์กูดูคนน่าคุ้นๆอยู่อย่าพึ่งดิ
ลุงข้างบ้านไอ้สัตว์ใช่เลย
อย่าพูดไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดเหลือง
ไม่ไปเหลืองไหมลุงตู่ดีที่สุดแล้ว
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวอ้าวกูตาย
เออลุงแกเป็นคนดีอ่ะ ดีกับเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดอกไม้เหี้ย
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ใครลากหัวกูเว้า ไอ้เชี่ยมึงหยุดแหกปากกูหาศัตรูไม่เจอ
ใครตายวะ เพื่อนใครตายไหม
เป็นคนตายเงียบไอ้สัตว์ ไอ้ใครเก็บอะไรไปวะ ไอ้เหี้ยห้อยมาซ่า เฮ้ยไปห้องบอสเลยเชื่อกูไปห้องบอสเลย
เฮ้ยซื้อของกันดิเลย
ไม่ซื้อละ
ครับ
เลือทุกคนยังไม่พร้อมเลยนะ
ไม่ต้องกลัว
กูพร้อมแล้วกูพร้อมเลย
กูพร้อมตลอดเวลา
แต่เลือกูไม่พร้อมอ่ะ
เฮ้ยไปห้องกล่องกันไปห้องกล่อง
ไอ้กูว่าเข้ามังกรเลย
กองสี่คนไอ้เหี้ยกองสี่คน
ไอ้วะ
เอาไปวะ เดี๋ยวเอ้ยขอปืนให้กูอันหนึ่งได้ไหม
ถ้ากูจะเอาปืนอยู่กูจะแลก
ขอกูชักปืนให้เหี้ยก็ได้ขอแค่ใช้มานานมันยิงเร็วๆ
เฮ้ยกูขอปืนปลาขอร้องขอร้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยทอมสัน
กูได้ปืนปลามาแล้วใครอยากได้ไหม
ทอมสันทอมสันไอ้เหี้ยทอมสันมึงพลาดแล้วมึงทิ้งปืนเนี่ยปืนเนี่ยกระสุนตรงที่สุดในโลก
ไม่มึงมึงพลาดปืนปืนนี้
ไอ้เหี้ยเลเซอร์
เข้าเลยไหม
ปืนปลา
บาทหลวงผู้เกี้ยวกาด
ไอ้เบส ไม่ต้องหยุดชิบหายละเราจะบอสเดิม
ฮะ
แป๊บ
โอ้
ไอ้บอสที่เราแพ้อะ
นึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กูตบมาแล้วตัวเนี้ย
เฮ้ย
ปลา
กับดักปีศาจ
เอาไปเลยขวดน้อย
ลากหัวแม่ทอมสันกูโกงอ่ะเออโอ้ยโอ้โหดูทอมสันกูเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหแรงไป
คนละที่คนละที่คนละมุมเลย
มุมใครมุมมันนะ
วายูซินมอ
มุมใครมุมมันนะมุมใครมุมมันนะกูเข้าหลังมุม
ไอ้บูมุมอ้าไอ้เตี้ยเรียบร้อย
ใครแตกวะ
เฮ้ยชุบหน่อย
จุบไม่ได้
ไอ้เหี้ยโอ้โหปล่อยโคตรที
ก็แค่หยุดถอยหลังชุบนี้นะ
ไอ้กูว่าคลิปอาจจะจบไปเพียงเท่านี้ไหม
มันชุบไม่ได้จริงๆไอ้เตี้ยมึงเลือดกูเหลือ
ไม่จบ
เฮ้ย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 
สอง
เราไปดิจิตอล
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้องรอต้องต้องรอจังหวะมันหยุดปล่อยเว้ยมันมีจังหวะหยุดปล่อยอยู่จังหวะหนึ่ง
ดิจิตอล แล้วมึงดูกูซะแอะ
จังหวะนี้แหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังยังเดี๋ยวกูบอกเลยปล่อยตอนหยุดปล่อย
แล้วกูไม่ได้ acting เลยแต่กูก็ไม่ตายเลยเพื่อนใคร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนี่ยตอนนั้นหยุดปล่อยแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้บูแม่งตายอย่างอนาถไอ้เบสก็ยังตายอย่างอนาถ
ถ้ามันหยุดปล่อยมันจะหยุดปล่อยนานๆด้วยแป๊บนึงนะ
ไม่นานเดียว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าจังหวะนี้ จะจะหยุดแล้วจะหยุดแล้วจังหวะโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งทะลุไอ้เหี้ยทะลุเข้ามาหลังอันนี้เลยเหรอ
กูท้อใจ
โอ้ยโอ้ยจะตาย
วิ่งมาชมพวกกู
เฮ้ยแม่งบีบเข้ามุมเอ้าไม่โดน
ไม่นะวะ
กูท้อใจ
อืมโอ้โหยิงไม่ออก เฮ้ยอย่าบอกว่าเหลือกูคนเดียว
วินยิงมันวิน
อย่าบอกเหลือกูคนเดียวอะ
โอ้กูยังไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยเลือดเยอะใช่ไหม
ไอ้จัดเออ
เยอะเหี้ยอะไรล่ะสัส
อ่ะแล้วกูนอนตายทำไมอ่ะ
ยิงเข้าไปเออ ไม่ตาย
มานากูหมด
ไปมาสตาร์เบอร์ตีเข้าไปเลย
จังหวะนี้เว้ยเฮ้ยกูต้องชนะเว้ย
โอ้โหมานากูหมดกูทำอะไรได้อะขยะไปวันๆนี้
โอ้ยเหี้ยไม่มึงก็ไม่หยุดสักทีไอ้เหี้ยสตาร์เบอร์ตีมขอรากหัวหน่อย
ไม่ไหวแล้วเติมมานา
อืมเฮ้ยสวัสดีวะ
โอ้
โอ้โยโยโย
ไอ้วะแล้วปืนกูบัก
วันนี้บาทหลวงบาทหลวงเป็นไรเป็นลมเหรอ
อย่า
อืมใช่ใช่เป็นลมเป็นลมบ้าชักอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ปล่อยไม่หยุดเลย
ไอ้บูตังนะ
ไอ้เนี่ยหยุดปล่อยแล้วหยุดปล่อยแล้ว
ยังข้างข้างข้างไม่วินเลยนะ
พ่นมานะพ่นมานะตาย
เอาเลยยิงแล้วลากหัวลากหัวลากหัว
อ้าวว่าเราคนเดียวดี
กูเดี้ยงเลย
อ๋อเอาเลย
เอาเลยว้าวไปเลย
ไอ้ตัดบาทหลวงผู้เกี้ยวกราดอย่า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 จุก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 
เราไม่ได้เจ้ายี่เจ้า
อย่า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 ไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ไอ้วอลหลบวอลหลบหลังหิน
เอ้ยขอขอทีเดียวขอทีเดียว ขอจบผ่านบอสนี่กูปิดคลิปเลยขอทีเดียวนะกูขอร้อง
เฮ้ยแต่เราเรายังไม่ได้ปิดคลิปเรา
ขอมาตามเฮียมันยังยิงอยู่เลย
ไปด่านต่อไปด่านต่อไป
เฮ้ยเราเราต้องเล่นดันเลย
เออเฮ้ยอย่าเพิ่งอ้ายอย่าตายเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอกเลยบอกเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ขอลากหัวหน่อยขอลากหัวคมๆอืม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 
โตติ้วติ้ว
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ไม่ตายไม่ตายขอจบให้กูเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย
อ้า
แล้วแล้วกูล่ะเพื่อน
ชุบกูก่อนวะ
เอ้ยเหี้ยปิดคลิปเลยเหี้ยโอ้โหโคตรเทพเลย
อ้าวยังมึงผิดดิวะ